เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Jujutsu kaisen Phantom นะครับผมก็อันนี้จะมาบอกวิธีการรีไอดีแล้วก็การเปิดตัวละครแล้วก็ tier ตัวละครทั้งหมดที่มีณตอนนี้เลยนะครับอ่าแบบแรกให้เพื่อนๆเล่นผ่านด่านไปประมาณ ห้า ด่านครับ มันจะมาเปิดกาชาเพื่อนๆก็กดรับของขวัญตรงนี้ได้เพชร แต่เพื่อนๆอย่าลืมไปลงทะเบียนเว็บด้วยนะ มันจะได้เพชรเยอะนะครับ ก็ได้เพชรได้ตัวละครแต่ว่าของหมีเนี่ย เออหมีลงทะเบียนแค่วันแรกวันเดียวที่หมีทำไกด์แนะนำเพื่อนๆแล้วพอดีหมีทำงานหลายเกมไงก็ต้องไปทำเกมอื่นก่อนนะครับ อ่ะหลังจากที่เพื่อนๆ เปิดรับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีตู้ใช่ไหมครับ อันนี้หมีแนะนำนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู tier ตัวละครก่อนว่าตัวไหนควรจะเปิดนะครับ อ่ะอันนี้คือ tier ปัจจุบันคือ meta นะตอนนี้เลยนะครับ ก็คือโกโจซาโตรุนะครับโดบาไนโอบาไนแล้วก็เอ้ยโนบาระขอโทษขอโทษขอโนบาระนะเดี๋ยวสาวกด่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวสาวกด่ากูอ่ะแล้วก็โดจินะครับผมยูจิยูจิไม่ได้ดูนานขออภัยนะครับ ก็เอาเอาแบบพูดแบบตรงๆนะสามตัวนี้ทำไมเป็นตัวแบกหลังหักเลยใช่ไหมครับนี่ยูจิสีเขียวตัวแรกสีเขียวที่ถ้าได้มาเนี่ยเราปั้นไปเนี่ย damage สุดครับผมแต่ว่าในญี่ปุ่นตอนนี้ยูจิก็ damage ตกลงมามีตัวเขียวที่ดีกว่านะครับต่อไปเป็นส่วนโกโจเร่ง damage แรงครับเป็นตัวแบกต้นเกมโอ้โหตอนนี้ญี่ปุ่นก็ยังใช้อยู่เลยนะเจ้าโกโจตัวนี้นะครับต่อไปโนบาระนะครับตัวสีเหลืองที่ดีมากใช้ผ่านด่านช่วงบทที่ห้าดีมากเป็นตัว damage แรง อ่ะเดี๋ยวลองมาดู tier ญี่ปุ่นเห็นไหมครับโนบาระกับโกโจก็ยังติดอยู่เลย meta general meta ก็คือ meta ที่แข็งแกร่งครับผมเนี่ย สองตัวนี้ก็ยังติดอยู่เลยแต่ว่าเป็นในส่วนยูจิอาจจะมีตกลงมาเห็นไหมอยู่ใน good but not meta ก็คือดีมากแต่ก็ไม่ได้ติด meta ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเกิดเพื่อนๆสามารถหาสามทหารเสือตัวนี้ได้แบกหลังหักแต่ถ้าให้เลือกก็เอาโนบาระแล้วก็โกโจเพราะว่ามันติด meta ยาวอ่าอันนี้มีสรุปให้ฟังนะครับอ่ะต่อไปถ้าเกิดสมมติเราจะไปขาย ไอ ดี หรือว่าตอนนี้ที่แพงที่สุดเลยใช่ป่ะในในตลาดของตลาดเอ่อจูจูสึใช่ไหมครับก็เป็นในส่วนโกโจเลยครับตัวแรกแล้วก็คู่การ์ดเนี่ยตัวแรกถ้าเกิดจะจะขายได้แค่โกโจบวกการ์ดก็ขายได้ราคาดีมากแล้วครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้ราคาทรงมันมีประสิทธิภาพสุดๆที่คือแพงที่สุดก็คือโกโจบวกการ์ดแล้วก็บวกโนบาระ แล้วก็บวกยูจิสามเออสามตัวละครแต่ว่าการ์ดโกโจต้องมีการ์ดโกโจดีมากครับใช้ยันญี่ปุ่นก็ยังดีอยู่เลยทุกวันนี้นะครับ ก็เนี่ยแหละครับราคาแพงสุดแล้วถ้าเกิดสามารถหา combo ได้แต่ถ้าเกิดสมมติไม่มียูยูจิก็ไม่เป็นไรนะยูจิไปเปิดตู้ข้างล่างมันมีการันตีนะครับ หาโนบาระหาเน้นก็เน้นที่สุดคือโกโจบวกการ์ดแล้วก็ลองมาโนบาระอ่าแล้วก็ค่อยยูจิประมาณนี้นะครับ อ่ะเออต่อไปไอ้ตู้พวกนี้มันจะเป็นตู้ที่เราต้องเติมเงินหมดเลยครับต้องเอาลูกบาศก์เติมเงินนะครับส่วนใหญ่ที่เขาแจกเพชรมาก็ต้องเราต้องเอาไปเปิดเออมันจะมีตู้หนึ่งให้เราเลือกตัวละครอันนี้หมีเปิดไปแล้วก็ให้เอาโกโจนะครับโกโจซาโตรุนะอันนี้หมีเลือกไปแล้ว เพราะถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือทุกคนก็จะสุ่มได้โกโจแน่นอนหนึ่งตัวถูกไหม นอกจากคนที่ไม่เลือก
忘れないうちに鍛えておくっす。
スクナは全部食ってある。
เออไม่รู้นะครับ
あとは知らん。
ตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย
よく考えて編成する。
นี่มันจะมีตู้ให้เปิดเลือกตัวละครครับสามารถสุ่มได้เรื่อยๆก็ตัวแรกที่เพื่อนๆควรเอาคือแนะนำว่าเอาโกโจครับแล้วก็ไปหาการ์ดแค่นี้ก็เก่งแล้ว อันนี้คือมีแนะนำนะครับแต่ว่าในส่วนนี้ถ้าเกิดใครไปเล่นในในในเว็บอะแล้วได้ตัวอื่นมาก็อาจจะได้การ์ดโกโจมาแล้วก็ได้โนโนบาระหรือยูจิก็ลงมาก็จบเลยครับแค่นั้นเอง
忘れないうちに鍛え。
อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเปิดกาชาเลยแล้วกันนะครับไอ้พวกตู้สเต็ปมันต้องเติมนะนี่อ่าต่อไปนะครับเพชรฟรีก็เราสามารถสุ่มได้เอ่อสองตู้ข้างล่างข้างล่างเนี่ยนะครับเนี่ยสองตู้นี้นี่เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าอยากได้ตู้ไหนเอามีเอาตู้นี้แล้วกัน ลุยครับ พยายามเอาเอ่อยูจิพระเอกให้ได้กับไอ้นั่นนะครับโนบาระแล้วก็การโกโจแค่นั้นเองเพราะว่าตัวละครอย่างซาโตรุเราสามารถเปิดตู้เลือกได้ถูกไหมครับ โอ้โห มาถึงก็เกลือเลยครับไม่มีลุงเลยนะ ลุยต่อครับ แล้วเดี๋ยวมันจะขาดเพชรอีกสามร้อยก็ไปเล่นนะโอ้โหมีไม่ได้เลยสักอัน เออ อันนี้แนะนำว่าให้เล่นผ่านด่านได้อีกสามร้อยแล้วมาเปิดตู้อีกครับมาเปิดตู้อีก อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีก็อาจจะได้ยูจิมาอีกตัวหรือว่าโนบาระอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับก็สบายเลยถ้าเกิดอย่างที่หมีบอกถ้าจะขายแพงก็ต้องเป็นโกโจบวกการ์ดแล้วก็เป็นโนบาระแล้วก็บวกยูจิไอ้พวกนี้จะแพงมากแต่ถ้าเกิดจริงๆไม่ได้จริงๆนะหมีแนะนำว่าได้โกโจบวกการ์ดมันก็แบกได้แล้วอะโนบาระกับไอยูจิเปิดไปเลยอ้าวได้ดีกว่าอ้าวได้เพชรเพิ่มแต่ไม่ถึงนะครับ อ่าหลังจากที่เพื่อนๆเอ่อกดแล้วรีไอดีแล้วมันไม่ได้ตัวที่เราต้องการทำไงใช่ไหมครับก็ไม่มีอะไรยากมากก็
スクナは全部食ってある。
คือเกมนี้มันไม่สามารถลบไอดี
あとは知らん。
เกตได้ครับหมีลองแล้วอะก็คือเราก็ออกไปครับแล้วก็ลบเมล
決まってんだわ。
เปลี่ยน ไอ ดี ก็เกมนี้ต้องบอกได้เลยว่าหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งเมลครับเพื่อนๆก็สมัครเมลแล้วก็สร้าง ไอ ดี ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีขออนุญาตไป ไปเล่นรีวิวเกมให้ดูแล้วกัน เนี่ยได้โกโจมาแล้วต้อง ต้องขอหน่อยนะครับ อืม แม่งอย่างกับพระเอกเลยบทเราบทเราอย่างกับพระเอกเลยโกโจคุง ใส่ไปครับ ใส่ให้มันครบๆ เออหมีลืมอัพเร็วไม่เป็นไรครับมาเดี๋ยวหมีไป test ให้ดูเกมเป็นยังไงนะครับ แนวเกมเป็นเกม turn-based นะครับสำหรับคนที่ชอบนะสำหรับคนที่ชอบแนว turn-based ก็น่าจะชอบไม่มากไม่น้อยนะครับ อันนี้ทำมาจากอนิเมะของจูจูสึเลยนะ เริ่มมาก็จะเป็นถ้าหมีจำถ้าหมีจำไม่ผิดเคยดูนะ
ってやろう。
ก็ไอยูจิเนี่ยมันไปกินนิ้วของซูคุนะใช่ไหมแล้วมันก็เลยมีพลังนะครับนี่โกโจมาแล้วชักเริ่มสนุกแล้วสิ ฉันทำให้ฉันทำเท่สักหน่อยอ่ะมาทำเท่หน่อยดิ กามะสุนัขศักดิ์สิทธิ์
相手してやる。
ตะปูทุบครับ ปล่อยต่อเนื่องสิยูจิ สุนัขปีศาจ นี่ไงโอ้โหโกโจซาโตรุแข็งแกร่งจริงแค่หมัดหกร้อย โอ้โหหมัดเดียวจอดครับซาโตโกโจซาโตรุ เวอร์ชันที่เก่งมันก็คือเวอร์ชันที่มันถอดผ้าใช่ไหมที่มันตาสีฟ้า ชักเริ่มสนุกแล้วสิได้เลยจัดไป
行くわよ。
ปลาตะปูจำได้ว่าของโนโบระมันปลาตะปูอ๋ออันนี้ buff damage ครับ นี่สุนัขกัดครับโอ้โหสุนัขกัดอย่างแรงเลยดีกว่าด่านแรกก็ง่ายอย่างเงี้ยแหละนี่นี่พระเอกเรา ทำเป็นเล่นไปยูจิถึงถึงภาคนี้ยูจิมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะแทบไม่มีบทอะพระเอกอะส่วนใหญ่จะเป็นโกโจมากกว่าแต่มีเจ้าบอกว่าคนที่ปราบ last boss ได้มันก็คือยูจินะครับพระเอกของเราเนี่ยเองนะครับเพราะโกโจตายหาไปแล้ว <laughs> ไม่ spoil นะก็อนิเมะมันอนิเมะมันจบแล้วไอเออมังงะจบแล้วไอ้ใครก็ดูกันหมดแล้วทุกคนใช่ไหมครับมันก็ไม่น่ามีปัญหา เอาละเอาไปตอนนี้โกโจ buff แล้วครับซาโตรุอุ้ยนี่เจอหมัดเว้นช่วงหน่อยครับของยูจิ ไม่ต้องเว้นช่วงแล้วพระเอกนี่กูต่อยหมัดเดียวแตกครับพันเจ็ดโอ้โห ข้าคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดใน Jujutsu Kaisen ยังไงล่ะข้าคือโกโจซาโตรุอ่ะก็เอาเป็นว่ารีวิวเกมระบบต่างๆให้ดูครับก็เป็นแนว turn-based แนวคุณไสยนะก็ เอ่อตั้งแต่หมีดูอนิเมะมาหมีจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะเผาตัวละครเร็วที่สุดแล้วแหละเผาตัวละครคือ ปล่อยตัวละครตายไวมากจริงๆ บางตัวนี่แบบกำลังกำลังกำลังแบบดูดูอยู่รู้สึกลุ้นเฮ้ยเอ้ยโอ้โหกำลังแบบชอบตัวนี้เอาไอ้เหี้ยตายแล้วอะไรวะ เงิบเลยนะแต่เอาเป็นว่าเป็นอนิเมะคุณไสยไสยศาสตร์ที่ออกแนวแหวกแนวแล้วก็น่าสนุกครับเพื่อนๆลองต้องลองไปเปิดดูแล้วกันประมาณนี้อ่ะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ